สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะวิธีการปลูกมังคุดนะครับ อันนี้ต้นมังคุดแบบเพาะเมล็ดนะครับ นี่ครับลักษณะของลำต้น นะครับ ปลูกอย่างไรให้ได้ผลผลิตเร็วนะครับ ปลูกอย่างไรให้ติดลูกเร็วนะครับ ต้นนี้นะครับมังคุดเนี่ยเป็นไม้ค่อนข้างที่จะโตช้านะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณห้าปีนะครับ ห้าปีหกปีนะครับ ถึงจะโตให้ผลผลิต ถ้าการดูแลไม่ดีก็ หกเจ็ด ปีนะครับ ก็จะให้ผลผลิต แต่ต้นนี้นะครับ นี่อายุแค่สี่ปีนะครับต้นนี้ เริ่มให้ผลผลิตตั้งแต่ปีที่สามแต่ติดไม่กี่ลูก ปีนี้ติดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่าลูกเราสังเกตนะครับ ถ้าเป็นมังคุดใหม่อยู่นะครับ ลูกจะไม่ค่อยใหญ่ นะครับ มังคุดสาว นะครับ มังคุดสาวลูกจะไม่ค่อยใหญ่ แต่ลูกปีนี้ติดค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ นั่นนะครับ ด้านบน แล้วผมจะมาแนะนะครับ การปลูกมังคุดอย่างไร ถึงให้ผลผลิตเร็วแล้วก็ นะครับ ทำให้ต้นออกลูกเร็ว นี่นะครับ มาเก็บมังคุดกัน เลยนะครับ เดี๋ยวใส่กระเป๋าเองไว้ก่อน ไม่พาตะกร้ามา ครับนู่นด้านบนก็ยังมีสุกอยู่ ลำต้นก็ไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่ง นะครับต้นนี้ ลูกค่อนข้างที่จะดกวันก่อนมาเก็บไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ อ่านะครับ ด้านบนนะครับ ลูก อันนี้มังคุดสามารถเก็บลักษณะลูกอย่างนี้ได้เลยนะครับมังคุดลูกแต้มลูกสีอันนี้เราสามารถเก็บไปวางไว้นะครับ เนี่ยอย่างนี้ครับ ราคาดีนะครับ ถ้าเก็บลักษณะนี้เวลาส่งในกลุ่มของลง ครับหรือขาย นะครับหลังจากนี้ก็พอได้นิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าลักษณะของ ดำอย่างนี้แล้วนะครับ ไม่มีราคานะครับ ราคาถูกมากมังคุดที่ว่าเขาเก็บกันกิโลละสามสิบสี่สิบห้าสิบหรือกิโลละเป็นร้อยเนี่ย ต้องเป็นลักษณะของมังคุดที่ เนี่ยครับคัดแต้มสีอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นลูกดำอย่างนี้แล้วนะครับ ก็จะราคาตกราคาร่วงตอนนี้ก็ไม่ใหญ่นะครับ เทคนิคนะครับในการปลูกเนี่ยมังคุดเนี่ย เป็นพืชที่ชอบอยู่รำไรนะครับ แต่ก่อนมะพร้าวก็ยังต้นเล็กอยู่ นะครับมะพร้าวปลูกหลังมังคุดอีก แต่มะพร้าวมันจะโตเร็ว นะครับมังคุดจะใช้เวลาในการโตค่อนข้างที่จะนานนะครับ แปลงสองต้นนี้ตอนปลูกเนี่ยเราใช้ทางมะพร้าวนะครับ ทางมะพร้าวแห้ง นะครับบังฝั่งตะวันออกหนึ่งทาง นะครับ แล้วก็บังฝั่งตะวันตกหนึ่งทางคลุมเอาไว้มิดชิดเลย อ่าทางมะพร้าวเปื่อยเปลี่ยนใหม่ ทางมะพร้าวเปื่อยเปลี่ยนใหม่ คลุมอยู่สองปีนะครับสองต้นนี้ อ่านะครับ พอเราคลุมมันก็แตกยอดมาแล้วก็ขยับออกมา พอทางมะพร้าวเปื่อยเราก็ขยับให้มันกว้างออกมานะครับ พอมันกว้างมากเราก็ทำเป็นคอกสี่เหลี่ยม เสาสี่เสาบังข้างบน สองปีนะครับ ใช้เวลาในการบังแดดนะครับ แต่ผลที่เราได้คือนะครับ พอเราปล่อยในปีที่สาม นะครับ เริ่มสอนติดลูกเลย นี่คือเข้าปีที่สี่นะครับ ให้ผลผลิต ตอนนี้พ่อเป็นคนปลูกนะครับ พ่อเป็นคนดูแลนะครับ แล้วก็ พอสามปีก็เริ่มให้ปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับ แล้วก็ใส่ด้วยแปดยี่สี่เพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับ แล้วพอปีนี้เราก็ใส่แปดยี่สี่ทำให้มันออกลูกมาค่อนข้างที่จะ เยอะเลยอ่าอย่างนี้ครับ นี่ครับปลูกไว้ข้างบ้านไว้กินนะครับ บางคน นะครับหลายปีมากนะครับมังคุดกว่าจะโตก็เนื่องจาก วิธีการปลูกและวิธีการจัดการเนี่ยครับ นี่ก็คือ มาแนะวิธีนะครับ การปลูกมังคุดให้เก็บผลผลิตเร็วนะครับ ก็ต้องใช้ในเรื่องของเนี่ยครับเรื่องของการบังแสง นะครับ บางคนก็ไปปลูกไว้ในที่รำไรที่ร่ม อันนี้ก็จะโตไปเรื่อยๆ แต่สำคัญคือเรื่องของน้ำและปุ๋ย ตอนนี้ใส่ปุ๋ยตลอดนะครับ เดือนละครั้ง เดือนละครั้ง นะครับ แล้วก็ใส่ผสมเคมีสูตรสิบห้าเข้าไปบ้าง เนี่ยข้างบนยัง เดี๋ยวค่อยมาเก็บ นะครับ มังคุด อันนี้คือต้นที่ปลูกไว้นานแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมอยู่บ้าน กับแม่นะครับ มีสองต้นกับต้นนั้นนะครับ ต้นนั้นนะครับ อายุอยู่ที่ประมาณสิบห้าปี นะครับ ต้นนี้ก็อายุสิบห้าปีเหมือนกัน แต่ต้นนี้ตอนตอนนั้นก็มีต้นไม้อื่นคลุมอยู่มันทำให้โตช้าเนี่ยครับ อายุสิบห้าปีเราได้แค่นี้นะครับ มังคุดเนี่ยเป็นไม้ที่โตช้า ดังนั้นต้นที่สี่ปีตอนที่ติดลูกเนี่ย นะครับ มันก็ถือว่าเร็วนะครับ พวกนี้ก็คือสมัยนั้นก็ประมาณหกปีนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็ ติดลูกค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว นะครับ มังคุดเป็นไม้โตช้านะครับ ปีหนึ่งก็ได้ยอดมาเยอะ แต่พอทรงพุ่มอย่างนี้แล้วครับ ก็จะแข็งแรง นะครับ เนี่ย โอเคนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ การปลูกมังคุดนะครับ วิธีการจัดการมังคุดเพื่อให้นะครับ ให้ผลผลิตเร็วนะครับ ก็เราใช้วิธีในการของผมก็คือบังแสงแดดนะครับ อยู่ใต้กับทางมะพร้าวนะครับ ประมาณสองปีนะครับ เราก็คลุมมาอย่างนั้นนะครับ พอเข้าปีที่สามเนี่ยเขาจะโตเร็วนะครับ เริ่มแตกยอดแตกได้เร็วนะครับ ปีที่สี่ก็ลูกออกมาเยอะ นะครับ เนี่ยคือลักษณะ ผลมังคุด ที่เราปลูกเองกินเอง โอเค ฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับ